พี่พิงค์พาซ่า
วันนี้แม่พามาดูงานดินปั้นนะคะ แต่มันไม่ธรรมดา เพราะว่ามันจะเคลื่อนไหวได้ เดี๋ยวเราพาไปดูกันว่ามันจะเคลื่อนไหวได้ยังไงบ้างนะคะ
เอวาอย่าลืมเพื่อนๆของเขานะ
มาดูตัวที่ถ่ายทำเสร็จแล้วของเอวากันก่อนนะคะ เขาทำอะไรกันน่ะเอวา
สองคนนี้เขาเป็นพนักงานคนนึงมาจัดของ อีกคนนึงเขามาอาบน้ำหมากับแมวส่วนลูกค้าคือคน
เสื้อฟ้านี่ลูกค้า
ที่เสื้อฟ้า
เอาหมามาอาบน้ำเหรอ
ใช่แล้วหมามันก็กระโดดใส่หน้า
อ๋อ แล้วไอ้ตัวเล็กๆที่อยู่ที่พื้นนี่คือคนเขามาฝากเลี้ยง
ไม่ใช่
เอาอะไรอ่ะ
หมาเขาเอง
เอาหมาเขาเอง อ๋อ โอเค
กาตาช้างติดมือด้วย
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับงานดินปั้นเคลื่อนไหวได้ของเอวา ทีนี้มาดูเบื้องหลังกันบ้างค่ะ ก็คือเขาจะให้เด็กเนี่ยปั้นดินก่อนนะคะ พอปั้นเป็นเซตตามปกติแล้วเนี่ยก็มาถึงเวลาถ่ายทำนะคะ เวลาถ่ายทำจะมีคุณครูมาช่วย ก็คือให้เด็ก move ตามจินตนาการว่าเขาต้องการให้ตัวละครเขาเดินไปทางไหนนะคะ อย่างของเอวาเนี่ยก็เป็นเหมือนร้าน grooming ของสัตว์นะคะ อาบน้ำสัตว์อย่างเงี้ยดูแลสัตว์นะคะ ก็มีตัวละครอยู่ 2-3 ตัว เราสามารถเลือกเรื่องได้นะคะ แล้วก็เลือกฉากได้จะมีคุณครูคอยแนะนำนะคะ วิธีการอัดก็คือตอน move เราก็กด pause พอมัน move เสร็จแล้วก็กดอัดทำไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ช่วงนี้ก็ใกล้ปิดเทอมแล้วนะคะ อย่าลืมหากิจกรรมดีๆแบบดินปั้นแบบนี้ก็ได้นะคะ
Thank you for watching.